แหมช่วงนี้ทุกคนอยากจะคุยกับเทวดา ถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้นะลูกเพียงแค่ลูกเจริญสติสัมปชัญญะที่ต่อเนื่อง เจริญอย่างไรและลึกรู้ตัวเป็นระยะระยะเช่นก้าวเช่นถอยแล้วเราจะรู้สึกว่าพอเราอยู่กับปัจจุบันได้ดีเนี่ยใจเราจะเบาๆพอเบาๆเนี่ยเราจะปล่อยใจเบาๆแบบเบากายเบากายก็คือจะกายมันจะไม่หนัก ตัดบริโภคกังวลกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรียกว่าตัดอารมณ์พวกนี้ออกไปแต่เราต้องมีสติระลึกรู้ตัวนะเราจะรู้สึกเบาๆมันจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นภายในใจเราและในแสงสว่างภายในเราเนี่ยเราจะสามารถได้ยินเสียง แต่เสียงเนี่ยลูกในแรกๆที่เรายังไม่จดจ่อเนี่ยลูกจะรู้สึกว่าแม่นนะแม่นตรงไหนมันมีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นเราจะรู้ชัดเลยว่ามันเหมือนเราจะมีลางสังหรณ์แต่ถ้าเราไปยึดว่าโอ้โหมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อันเนี้ยหลงแล้วลูกเพราะเนี่ยจะเป็นอุปาทานทำให้เราหลงตัวเองหลงความคิดของตัวเองแล้วสู่เส้นทางมิจฉาทิฏฐิคือยึดมั่นถือมั่นซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงแต่ทำได้ไหมทำได้ถ้าทุกคนจะทำ